วันนี้ไม่คาบเหรอคะ
ค่ะไม่เป็น
โอ้โห ขอดูด้านนี้หน่อยขอดูโอ้โห โอ้โห
เอ
โอ้โห
อ ดาบยาวไหม
โอ้โห อื้อหือพี่โซโลเท่จังเลยอ่ะ
ห้าเนี่ย
เออ
ออกมาเนี่ยดิเช็ดเช็ดเช็ดก่อนเช็ด
สูงสูงเข้าไป
เอาพาเลยจะกินอันนี้คนเดียว
ก่อน ก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อน
ดินนี่ผลอะไรเท่ไหม
แม่อยากกินอันนี้คนเดียวอ่ะอยากกินอันนี้คนเดียว
น่ารักไหมล่ะ ขอมือหน่อยขอหน่อย
ดินยายาดิน
ไอ้กินได้
น้องเนี่ย
นี่มันกินได้เหรอ กินได้อย่างนั้นเลยเหรอ
สอนก็อยากเห็น
โชว์หน้าหน่อย
พี่รับได้ไหม
อ้า ว
เอาให้อยู่กับน้องสอนนะ เออ เออ
อ้า กินแล้ว
มองกล้องด้วยกับเอ้ยทำไมดินฟันเขียวเลยอ่ะอ้าปากให้ดูมันมันขึ้นใหม่มาสีเขียว
หนึ่งสอง
คนไทย
นี่ระวังระวังดาบนะลูก
เอามาเอาเอาเอามา
นี่ระวังระวังนะระวังดาบนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันลูกโอ้ย
ดินดินดินโอ้โหดินดินครับเดี๋ยวมึง
ดินดินเอาเบาเบา
โอ้
โอ้โห โอ้โห
นี่เรา
เออหั่น
ซามูไรตัวจริง
ไม่อยากจะเข้า
แล้วเอา
ไหน
โอ้ย
เอา
ดินอย่าเพิ่งแกว่งโอ้ยไม่ได้ลูก
เดี๋ยวเพิ่งกวง เอาอย่างนี้ดินดินเอาเอาใส่เข้าไปในฝักแล้วดินชักออกมา แล้วก็ทำท่าเราทำท่ามองเท่ๆอ่ะน้องวีเดี๋ยวให้เอาไปห้อง
เด
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ไม่เอาเหมือนเจ๊พี่ตี
ไหนเนี่ยด้วยข้างไหน
หนักเลย
ด้วยข้างไหน
เหมือนเราจะผิดด้าน
ดินดินคือมองป๊าป๊าด้วยความแบบ เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
พ่อตาโลก
พ่อเท่นะเนี่ยพ่อเป็นแชงอ่ะ นะขอดูก่อนนะแต่เหมือนมันยาวเท่ากันทั้งหัวเลยนะวิ
ก็มันบิ๊กอะไร
โอ
กางเกงช้าง
้เก่งช้างด้วย
ต่อไปฉันใส่แล้ว มันคัดแล้ว
พ่อแขนขาด
เอามาพี่ดินมา
แขนขาดด้วย
เออพ่อแขนขาด
เฮ้ยพี่ดินแต่หูหล่นนะ
เออหล่นอีกแล้วตะกี้ก็หล่น
ไปไหนอ่ะ
เออ เออ เออเออ
ดินมาดินดินมายืนดินมาดินเอาหน้ามาใกล้ดินเอาหน้ามาใกล้
มีแผลด้วยเหรอ
เออ
ขาวดำหมดเลยเนาะ
เนื้อเอายิ้มหวานนะยิ้มหวานนะเออ
เออ เออ
โอ้โห ดีเท่เออดิน
มีควงอ่า
ดินมองทางเตี๋ยดิน เออ
ไปไหม
ฮะ
เบียร์
มาถึงดินนะเหรอ ดินจะถือขวดเบียร์เหรอ
ไม่ได้ถือไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ขอเอาจากไหนเนี่ยหมวก
หมวกเหมือนแล้วนะ
ก็เหมือน
อ๋อ
เหมือนมากอ่ะ
เด็กยังงงอะเนี่ยดูในกล้องรู้เลยเด็กงงอะ
โอ้โห จริงปะเนี่ย
อีกทีอีกทีอีกทีหนึ่งสอง
บอลเอาดับ เออสามหนึ่งสองสามเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
แม่คะขอนาฬิกา
เอาอีกค่ะ
แม่ขอนาฬิกา
นาฬิกาอะไปนา
โอ้โห
ดินดินโอ้โห เท่มากย่อที่ดินทำอะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหพาพามีท่าไหนไหมมีท่า มีท่าควงดาบเอาไป
ถ่ายรูปกับคุณ
อ่า
นามิ
พ่อคุณ
เดี๋ยว
อยู่นี่
แม่หน่อย
อยาก
นี่หวานหวานๆเลยอ๋อสวยจังเลยอะ
แม่ให้มันหน่อย
เฮดินเท่ไหมเฮดินเหมือนมา
อื้อหือ
ก
สอนมาด้วยเลยสอน
ใส่เข้าไปไหมใส่เข้าไปไหม
ลูฟี่เรา
สอนมาแล้วสอนมามาอยู่กับกี้มา
อีกที หนึ่งสอง
เขาบอกเขาอิ่มแล้วมั้ง
พี่แก
เย้
เย้
สุดท้ายครับหนึ่งสองเออ
ตาไม่กระพริบเลย โอ้ยปวดหัว
โอเค
This
เลเซอร์ต้องนุ่งนุ่งอุ้ยด้วยดึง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 
นี่
โอ้ดิน
ไม่ใช
ขาเอา
่
อุ้ย
จะเอาตัวนี้ไป
เอา
เด็กดีนะคะ
วิสบอร์ด
เอา
โอ้รักมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยน่ารักจังเล
เออเฮอสวยมาก
ย
เอามองกล้องโอเคดีมาก
ค่ะกระกงยังครับ
โอเค ครับทักหน่อย
รักครับรัก
เอ อ
บ้านมี
อะจริงป่ะ
แล้วไหน
เยี่ยมเลย
ปอนนึกออกไหม
รถบังคับ
เขียนแบบเรา
สอง
เอาแบบเล็บนี่
ปริ้น
บ้าเวอร์จริงเหรอ
เล็บนะคะ
อืม
เราเราว่างขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
นั่นเด็ด
พี่โต๊ดอีกอันอีกเล่มหนึ่ง
แล้วดูดิแล้วทำเรา
ไม่น่าชวนไปไหนไม่มาดูดูเขาทำดาบ
เราทำมาขนาดเนี้ย
เนี่ยทำด้วยมา
แต่ดูพี่แบงค์แต่งตัวมาดิ
จริง พรุ่งนี้ไปออกงาน
อินเบเลย ดูดูทรงรูปร่างกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เหมือนมากนะคะนี่นะคะดูนะคะเออเหมือนมากเอาด
โอเค
งั้นต้องบิดบิดยังไงไม่ไม่ไม่เอาให้มันขึ้นมาอีกนิดนึง
ี
นิดนึงนิดนึง
คือ ไม่ไม่ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เตะมาข้างหน้า
งูปะเนี่ยเห็นงูปะเนี่ย
ๆนะคะ
นี่เหมือนนาเน็กมากกว่านะงูเหลือมอะ
งู
โอเค
อะไรเนี่ยแต่ก็มันบีบอะไร
โอ้ยไอติมละลาย
เหมือนมากโรบินนะคะ โรบิน ยิ้มอ่อน วอนยองค่ะโรบิน เนี่ยค่ะโรบิน
ดินเข้าไปหน่อย
ดินถักมาหน่อยดินตก
เออ
ดินมาอยู่ตรงกลาง
ดีมาก
แล้วเสือพาวเดินทางได้นะ
ลูก
พี่ดินมีท่าเท่อีกไหม
เนอะ
ปาอุ้ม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 
อะยิ้มให้พี่ดินอะยิ้มหน่อยเออ โอเคค่ะ
สอนแม่ขอความร่วมมือไม่ต้องพูดซ้ำ
หนึ่งสอง
ถ่ายวิดีโอด้วยพี่ดินพี่ถ่ายวิดีโอโจ้เอ
หนึ่งสอง
โย
อ
โย
หนึ่งอีกรอบนึงนะคะหนึ่ง
Happy birthday พี่ดินนะคะ
Happy birthday
รักดินนะคะ
โอเค
หกขวบแล้ว
อ่า
อ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จอืมเหลืออีกตั้งเยอะอ่ะโทษแท้เนี่ยอันนี้ใครถ้าใครแต่งตัวเป็นอะไรนะ จะให้หยิบไปคนละอัน
จะเอาอันนี้
แล้วตรงนี้จริงๆต้องเป็นคัพเค้กนี่วาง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 
ไม่ขอได้ไหม
อันนี้ได้สิ แต่ว่าเรายังไม่ต้องอันนี้นะ แล้วก็ดินเค้กดินน่ารักมากดินมาดูป๊าป๊ามาดูนี่หนึ่งสองสามนี่ไงผลมุกุมุกุของดินเนี่ย
ใครไม่ใช่ครึ่งลูกอ่ะ
มันแม่มันง่วงนอนแล้วดินมันแม่ทำถึงตีตีตีห้านะตีสี่ครึ่งอะ
เฮ้ ย เฮ้ยมามาตีห้าเลยเหรอ
ดินจริงๆนั่งขดอันเนี้ยดูดิ มันต้องขดทีละอันเนี่ย
วันพระ
มันได้ดินจะเอาทั้งลูก แค่ครึ่งลูกมันก็จะเป็นลมแล้วค่ะ ไหนขอบคุณหมามิยะคะ
ขอบคุณแบบนี้ด้วยลูก
ไม่จับไม่ได้
ขอบคุณหมามิยะครับ
ดีครับ
อะครับ
ขอบคุณแบบนี้ด้วย
ช่วยหน่อย
ขอบคุณแบบนี้ด้วย โอ
นี่
อ่ำ
้
เอ่ยทำเค้กให้ดินทุกปี
แบบนี้นี่รักมาก พ่อนี่ช่วยได้ไม่แป๊บเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเอาปักเลยปักเลยปักเลย ปักตรงกลางนะปักตรงกลาง
โอ้ย
ปักได้ไหม ว้าว perfect มากเลย
เห็นป้ายด้วยโอ้โหน่ารัก โอ้โห
เค้ก happy ไหมปีนี้ น่ารักนะ ตามตรงตามที่ออเดอร์ไหมครับ
อ่าดีครับอันนี้ใกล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 ้รูปมึงใกล้ๆรูปมึง
ตรงตามมาก เอาไหม
ดีใกล้ใกล้รูปมึงใกล้รูปมึงโอ้โห happy มาก
ตรงตามที่ออเดอร์มากเลย
แบบว่าน่ารักสุดๆ.